เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังพระมหากษัตริย์รัชกาลสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีพุทธศักราช 2525 เหรียญเนื้อทองแดงชุบกะไหล่ทองสวยงามมาก เหรียญดีพิธีใหญ่ ทรงคุณค่าน่าสะสมหายากเหรียญสะสมสภาพเดิมๆ จัดสร้างโดยมูลนิธิ 5 ธันวามหาราชครั้งที่ 6 วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 เหรียญดังพิธีดีอีกเหรียญหนึ่งในนามคณะสงฆ์ได้ดำเนินการจัดสร้างขึ้น สืบเนื่องในวาระสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีพุทธศักราช 2525 เป็นเหรียญดีเพราะพิธีการจัดสร้างเปี่ยมด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งเจตนาการจัดสร้างเพื่อนำรายได้จากการบริจาคบูชานั้น ขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 โดยมีพระมหาวีระถาวโร หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง เป็นประธานปลุกเสก ณ อุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรามกรุงเทพ เหรียญนี้ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ มีราคาเล่นหากันที่ 200-300 บาท